สวัสดีครับ พบกับผม SHIRO MOE GAME นะครับ วันนี้ก็มากับคอมโบตามคำขออีกเช่นเคย ได้แก่ล็อกโกเลมผู้ชนะในคลิปที่แล้ว สามหกศูนย์ ฟรีอ้าว ลืมปิดหนัง สามหกศูนย์ ฟรีบอลเปิดหนังไว้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ มาพบกันกับ Scorpio Spear เก้าหกศูนย์ Last Defense Attack เจอกับ Stamina ไม่น่าเอาโกเลมลงนะ หมายถึงเกมนี้นะ ไม่นับเกมเพลย์อื่น หนึ่งต่อศูนย์ล็อกโกเลมเป็นฝ่ายนำ เฮ้ย เกือบหลับกลับมา อุ้ย หนึ่งเท่า กลับมาตายรังนั่นเอง เทียบน้ำหนักเหมือนชกข้ามรุ่น แต่ก็ไม่ค่อยสะดุ้งเท่าไหร่ เหมือนจะโดนกดหัวนะ สกอร์ปิโอสูงค่อนข้างเยอะ สองต่อหนึ่ง สกอร์ปิโอสเปียเป็นฝ่ายนำ โบลัสจะตั้งดีกว่ารัดแต่รัดเวลาตีโถมนะฮะหัวด้านบนมันจะเฉียงลงมานิดนึงมันจะกระแทกดีกว่านะ ไม่เชื่อลองไปทดสอบกันได้นะฮะ สองต่อสอง สูสีเฉย อุ้ย สามต่อสอง ล็อกโกเลมเป็นฝ่ายนำ อุ้ย โอ้สกอร์กลับมาตั้งสวยนะฮะ แต่ว่า ก็ยังแพ้สปินฟินิช สี่ต่อสอง สี่ต่อสี่ ห้าต่อสี่ ล็อกโกเลมเป็นฝ่ายนำ หกต่อสี่ ล็อกโกเลมเป็นฝ่ายนำ ที่เป็นการพิสูจน์แล้วว่าต่อให้เป็นเบเบาในยุคที่เบนเริ่มหนักแล้ว ก็ยังสู้กันได้นะ สูสีน่าดูนะ เจ็ดต่อสี่นะฮะ คู่ต่อสู้ตัวต่อไปของร็อกโกเลมนั้นได้แก่เร็วแรงทะลุนรก ชาร์คสเกล มาแทบทุกคลิปอะบอกเลย สองหกศูนย์ Excel ถ้าข้ามใครไปนะครับแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรใช้ซ้ำกันนะฮะ มาดูกัน ชุดโกเลมก่อนนะฮะ สตามิน่าเหมือนเดิม เร็วแรงทะลุนรกของจริง หนึ่งต่อศูนย์ล็อกโกเลมเป็นฝ่ายนำ ว้าว สามต่อศูนย์ล็อกโกเลมเป็นฝ่ายนำ ทำไมกระโดดมาลงโอเวอร์ล่ะ เร็วแรงทะลุนรก สองต่อสาม ชาร์คสเกลได้แต้ม เจ็บ เจ็บมือเลยฮะ เจ็บมือเลย สี่ ต่อสาม นี่ เทคนิคการใส่สามนะครับ มีสามจุดตรงนี้ ใส่ให้ตรงด้านนี้นะฮะ เวลาปุด จุดถ่วงจะพอดีจุดเคาน์เตอร์ของล็อกโกเลมนั่นเอง ชาร์คสเกลใส่ Excel ยังหมุนนานนะ แรงรู้นรกของ Excel อ้าว โดนคุมเบสดีเฟนส์ปัดออกไปนะฮะ สกอร์เป็น ห้าต่อสี่นะฮะ ล็อกโกเลมได้แต้ม Excel เป็นบิตค่อนข้างต่ำด้วยเนาะ หกต่อสี่นะฮะ เหมือนจะ โอเค ผู้ชนะยังเป็นล็อกโกเลม แข็งแกร่งจริงๆ นี่ถ้าใครได้สีเขียวมาแล้วก็กลายเป็นเดอะฮักไปแทน จากเดอะติงกลายเป็นเดอะฮัก ตัวต่อไปนะ ขออวยนิดนึงนะฮะ เป็นเบตัวแรกที่ถือกำเนิดมาในภาค X ดรานซอส คอมโบเป็น สามเจ็ดศูนย์ ยูไน ขออวยนิดนึง ว่าเชียร์ดานซอสนะฮะ เพราะว่าอยากให้เบเก่าๆเล่นได้ <laughs> ไม่ใช่อะไร เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ หนึ่งต่อศูนย์นะฮะ ร็อกโกเลมเป็นฝ่ายนำ หลุดมือ หลุดมือ โอ้ แบบไม่ได้เกิด จะลุกขึ้นมาโดนฟรีบอลเข้าเอ็กตีมไลน์ดักทาง สั่งงั้น อุ้ย ห้าต่อศูนย์ ทำไมดุอย่างนั้นนะ ล็อกโกเลม เกือบเจ็ดละ หกต่อศูนย์ อืม เอาหน่อยสิดันซอส โอเค จบไปแล้วนะครับ ผู้ชนะก็ยังเป็น ร็อกโกเรมอีกเช่นเคย ตัวต่อไปที่ต้องมาสู้กับร็อกโกเรมได้แก่ Silver Wolf เก้าหกศูนย์ Level Extreme Finish สามต่อศูนย์ Silver Wolf เป็นฝ่ายนำ อุ้ย กระชากสวยมากเมื่อกี้ Silver โอเค หนึ่งต่อสาม ร็อกโกเรมได้แต้ม แต่ Silver Wolf ไปกระชากหัวมาสวยอยู่นะ เอา สี่ต่อสาม สักงั้น สักงั้นนะฮะ ร็อกโกเรม Extreme Finish ไป เพลงดาบดารา หมาป่าทะยานฟ้า เพื่อ เฮ้ย เอาอะหมาป่าทะยานฟ้า จะเป็น สี่ต่อสี่ เฮ้ย หกต่อสี่ เพลงดาบดาราหมาป่าทะยานฟ้าใช้ได้นะ ห้าต่อหก ร็อกโกเรมได้แต้ม ชุด reverse แต่ว่าเป็นไง โอเค ตุ้ม drop attack ไม่โดน หกต่อหกต่อไปเป็นลูกตัดสิน ชูรีเวิร์สอีกดีไหมนะ อุ้ย ลายไม่สวยเลย เจ็ดต่อหกนะครับผม ล็อกโกเลมก็ยังยืนหนึ่งอยู่ตอนนี้ ตัวสุดท้ายที่จะมาปิดฉากไม่รู้จะปิดฉากได้ไหม บางทีที่พูดอาจจะเหมือนเสียงเบานี้ต้องแบบซอฟต์ๆหน่อย นี่ก็ตีสามกว่าแล้วเวลาถ่ายคลิป Phoenix Wing หนึ่งหกศูนย์ Taper ตัวนี้จะสามารถโค่นล้มร็อกโกเลมได้หรือไม่ Ready set three two one go shoot Burning คือแบบ ควงมาสองรอบครึ่งซะงั้น ครึ่งรอบเอาไว้ไหน โอเค หนึ่งต่อศูนย์ล็อกโกเลมได้แต้ม สองต่อศูนย์ล็อกโกเลม ได้แต้ม เอ้า กำลังจะชมเบอร์นิ่งเลยบอกว่า ผิดคาด สี่ต่อศูนย์ ขออภัยเกิดความผิดพลาดทางเทคนิค ยังเป็น สี่ต่อศูนย์ อยู่นะครับ เมื่อกี้เอาฟินิช โอ้ โกเลมซับแรงดีมากอะ่ะ ขนาดฟินิกหนักสามเจ็ดโกเลมน่าจะหนักสักสามสี่ได้มั้งถ้าจะไม่ผิดสามสี่สามห้า ใครบอกเบาเล่นไม่ได้ฮะ อุ้ย โอ้ ห้าต่อศูนย์อ่ะ คิดดู นึกว่าจะไม่ได้แต้ม ห้าเอ้ยสามต่อห้านะฮะ Extinct Finish นกอมตะกลับขึ้นมาได้ นกอมตะก็ยังไม่สามารถทำให้เจ้าหินสำริดนี่ สะเทือนได้มากเท่าไหร่ หก ต่อสาม ตัวได้เปรียบตัวนี้เหมือนจะเป็นสกอร์ปิโอนะเนี่ย ไม่มีใครเอาเขาลงจริงๆ ล็อกโกเลม สามหกศูนย์ ฟรีบรอน ก็ถ้าจะขอคอมโบก็สามารถเมนกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับ ที่มาดูในช่องของสนับสนุนของแท้นะ ผมจะบอกเลยว่าของแท้ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ ลองเข้าไปดูในกลุ่มก่อนนะ กลุ่มซื้อขายนะครับ ผมเข้าไปดูมา วันก่อนเข้าไปดูมาตกใจมาก Hellhammer อ่า เดี๋ยวขอเปิดหาแป๊บนะ ไม่ใช่ ผมไม่ได้ขายนะ แต่ว่าผมไปเปิดเจอในกลุ่ม อ่า นี่ Hellhammer ตัวนี้ของแท้นะครับ ในกลุ่มเฉพาะเบสนะ ขายอยู่ที่ สามสิบ บาท บิดฟรีบอล ยี่สิบ สี่แปดศูนย์ อ่า แป๊บนะ ผมหา สี่แปด ก่อน เอ สี่แปด ผมอยู่ไหน ไม่ค่อยได้ใช้เลย อ่ะ สี่แปดศูนย์ แต่ว่า สี่แปดศูนย์ ไม่ใช่สีนี้นะ เนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ รวมกันแล้วเนี่ยครับผม เท่าไหร่วะ ยี่สิบบวกสามสิบ ห้าสิบ เก้าสิบ ทั้งตัว เก้าสิบ บาท ผมเห็นของปลอมอ่ะ ขายอยู่ ร้อยยี่สิบ บ้างนะฮะ หมายถึงพวกของปลอมที่เอาแบบปลอมขึ้นห้างอะ ผมเลยแนะนำไปซื้อของแท้ดีกว่านะ อย่างวันนั้น วันนั้นเห็น นี่ ไนท์ชิล สี่สิบ บาท นี่ ตัวนี้มีตั้งแต่สาม อ่า สี่สิบ มั้ง น่าจะ สี่สิบ ถึง เจ็ดสิบ อะ แล้วแต่สีด้วยนะ บางที คนชอบสีไหน เลยอยากแนะนำให้ไปซื้อในกลุ่มนะ เลออนคอ นี่ เลออนคอกับเลออนเคสเลย เห็นขายกันถูกๆในกลุ่ม สามสิบครับ ผมเห็นขายในกลุ่มนะ แต่ว่าเป็นแยกส่วนนะฮะ ทั้งตัวก็มีนะ อย่างตัวเก่งๆก็มีขายนะ นี่อย่างตัวนี้ทั้งตัว ทั้งตัวเลยนะ เก่งด้วย ผมยังไม่ได้ใช้นะ เก็บไว้ ผมได้มาร้อยเก้าสิบเอง ราคาแทบไม่ต่างจากของปลอมเลย ยังไงก็ฝากสนับสนุนของแท้นะครับ แต่ถ้าชอบคอมโบตามผมขอเมนเข้ามาได้เลย หนึ่งคลิปต่อหนึ่งท่านนะครับ เมนคลิปและคอมโบพอ ผมจะไล่ให้ทุกคลิปเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิด อ่า คุณคนเดิมนะ เมนคลิปนี้มา แล้วคลิปถัดไปก็ไปเมนต่อ แต่ว่าเป็น อ่า คอมโบซ้ำกันนะครับ อันนี้ขอข้ามนะฮะ ยกเว้นว่าจะเว้นช่วงไปหลายๆคลิปก่อนนะ ผมถึงจะให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ